สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลงยามมื้อเช้าพุ่นแหละ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีครับ มื้อวันที่ แปดมีนาสองห้าหกแปดนะครับมื้อนี้ก็ เป็นวันเสาร์ครับพี่น้องตลาด ถนนคนเดินฝั่ง ช่องเม็กฝั่งไทยเนาะครับตอนนี้ผมอยู่ช่องเม็กครับพี่น้อง มาหาพ่อ เพิ่นมาจากอเมริกานะครับ เพิ่นมาแต่สามสี่มื้อละเพิ่นเที่ยวอยู่ฝั่งไทยอยู่ครับเพิ่นเขาก็ สิเข้าลาวมื้อนี้เนาะ แต่อย่างที่บอกคลิปที่แล้วเนาะว่า มาซอยเพิ่นเบิ่งเอกสาร อ่า วีซ่าเข้าลาวนะครับ มาซอยเพิ่นเขียนนำนะครับพี่น้อง เขียนวีซ่าเข้า เพิ่นเพิ่นอาจจะแบบเคยเข้าแต่อยู่แต่อยู่เวียงจันทน์เนาะเพิ่นบ่เคยเข้าอยู่วังเต่านะครับ อันนี้ก็คือด่านช่องเม็กวังเต่านะครับ ด่านไทยลาวนะครับพี่น้องด่านสากลเนาะ อากาศหนาวพี่น้องงงแฮงตอนนี้จักสิหนาวสิร้อน กลางเว็นบัดร้อนแน่แต่ว่าก็บ่ร้อนแฮงหว่าง สามสี่มื้อหว่างหั้น ตอนนี้เพิ่นน่ากำลังน่าจะออกจากอุบลนะครับเพราะว่าเครื่องเพิ่นลงหว่างห้าโมงสี่สิบเนาะ ก็จากอุบล ออกมานี่ก็รถติดแน่ก็สิประมาณเกือบสองชั่วโมงครับด่านนี้ปิดสองทุ่มเนาะเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่ม เพิ่นน่าสิทันหว่างทุ่มครึ่งนี่ล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดก็หกโมงเนาะอีกชั่วโมงครึ่งล่ะไปหานั่งเล่นท่าเนาะ ว่าสิข้ามไปด่านไทยมันสิข้ามข้ามไปฝั่งไทยไปหาซื้อแนวกินมันสิไปได้บ่นี่พี่น้อง <coughs> บ่ไปดอกขี้คร้าน บ่ได้หิวหยังเนาะ ข้ามไปถนนคนเดินก็สิซื้อของกินนู่นนี่นั่นอีก เพราะว่ากินกาแฟแล้วแก้วหนึ่งเนาะหว่างบ่ายหั่น หน้าคือจั่งโทรมๆคือจั่งคนบ่ได้อาบน้ำนี่ล่ะพี่น้องไปะพี่น้องเดี๋ยวไปนั่งท่า พอเราไปเบิ่งบรรยากาศที่หน้าด่านเนาะ ว่าเป็นแนวใด ผมก็สิย่างไปท่าเพิ่นอยู่ฝั่งออฟฟิศทางนั้นเนาะทางขึ้น เพราะว่าเราบ่ได้จ้ำบัตรออกเนาะ อาคารนี่ก็เป็นออฟฟิศ ที่สแตมป์พาสปอร์ตเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่ารถขาเข้า ขาออกนะครับ ฝั่งลาวเนาะครับ รถอ่าหกล้อกับรถอันนี้ก็ยังใช้อยู่นำกันอยู่นะพี่น้อง ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้นำกันนะครับถ้าอนาคตเพิ่นสิเปิด อ่ารถส่งของรถพวกคอนตู้คอนเทนเนอร์อยู่ฝั่งพู้นนะครับเพิ่นสิเฮ็ดสองทางแยกออกจากกันฝั่งนี้เป็นรถส่วนตัวนะครับ แล้วก็รถทัวร์นะครับ เอ้า คือมีงัว เธอมาทำไม มาทำอะไร เอ้า คือย่างไปหั้น อยากย่างไปฝั่งพู้นพี่น้อง มันสิย่างได้บ่ สิถามเขาเจ้าเบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อถนนคนเดินนะครับ เขาเจ้าเปิดฟรีนะครับ ฟรีให้ข้ามเนาะ แบบว่าข้ามไปซื้อของแล้วก็ข้ามกลับมาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเราสิข้ามได้บ่ อยากข้ามไปเบิ่งจักเทื่อหนึ่งอะครับ ในฐานะที่แบบว่าเราอยู่ฝั่งลาวเนาะ ย่างออกมาฝั่งตึกพี้เนาะพี่น้อง ป๊าด รถคนจอดมาซื้อของนะครับ ข้ามไปซื้อของฝั่งไทยนะครับ ไปเบิ่งกันครับว่าเขาเจ้าย่างข้ามแนวใดย่างข้ามแบบ แบบฟรีนะครับ พี่น้อง ข้ามไปซื้อของแล้วก็ข้ามมา อันนี้แม่นแม่นทางขึ้นออฟฟิศไปสแตมป์พาสปอร์ตนะครับ ทางขึ้นเราสิมาถ่ายอยู่นี่ล่ะ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งที่ว่ารถ รถพวกรถส่งของรถเทรลเลอร์นะครับ ส่งสินค้าสิมาขึ้นทางพี้นะครับ ที่เป็นสองทาง เราสิย่าง <coughs> ข้าม ไปทาง สิข้ามได้บ่พี่น้อง ข้ามไปซื้อของ เขาเจ้าข้ามสองทางนะครับ ลอดอุโมงค์แล้วก็ย่างข้ามเนาะ เราสิแปลงเป็นคนลาวแล้วก็ย่างข้ามไปนะครับ เบิ่งรถจอด เขาเจ้ามาซื้อของเนาะ ถนนคนเดินไปซื้อของกิน ผู้ใดอยู่ใกล้ด่านเนาะ <coughs> เขาเจ้าก็สิย่างข้ามรั้วนะครับ บ่ได้ย่างลอดอุโมงค์เนาะ ย่างข้ามรั้วไปซื้อของกินนะครับ รถยู้นี่ก็เสียภาษีเดะพี่น้อง ขนของข้ามเนาะ เป็นรถวิน เรา เราสิย่างข้ามนำคนลาวเนาะ เขาคนลาวเพิ่น เพิ่นย่างข้ามไปซื้อของกินนะครับ พู้นน่ะ ได้ของเต็มไม้เต็มมือมา ด่านนี้ เอ้ย คลิปนี้ก็สิยาวอีกแล้วพี่น้อง เป็นผมก็ยังม่วนม่วนเนาะ ม่วนนำคลิป เฮาสิย่างเข้าไปแนวใดเนาะ ถ้าเป็นมื้อปกติก็บ่ได้ก็บ่ได้ย่างข้ามเลยพี่น้อง เป็นมื้อมีตลาดถนนคนเดินเท่านั้นนะครับ เพิ่นที่เพิ่นเปิดให้ข้ามเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง สิครึ่งแล้วเนาะ อ้าย ให้ถ่ายรูป เฮาสิข้ามไปเบิ่งพี่น้อง ข้ามแบบบ่ได้ใช้พาสปอร์ตนะ เพราะว่าข้ามไปซื้อของแล้วก็ กลับนะครับ ต้องฟ้าวไปเลยนี่เดี๋ยวสิปิด ออกมาแล้วครับพี่น้อง เขาบ่ให้ถ่ายเนาะอยู่ในออฟฟิศ เราก็ออกมาฝั่งขาขาออกประเทศไทยนะครับ โอ้มาถนนมาเที่ยวถนนคนเดินประเทศไทย เอาเงินมานำบ่ล่ะ <coughs> มันคือจั่งแบบอีกฟีลหนึ่งที่เราย่างตลาดบ้านเราเนาะ ที่เขาเจ้าก็มาซื้อของเนาะ มาซื้อของฝั่งไทย เบ้อ คักขนาด ข้อยเป็นคนลาวมาซื้อของฝั่งไทย <laughs> เป็นการข้ามที่แบบว่าบ่ได้ใช้พาสปอร์ตเนาะเป็นมื้อที่เพิ่นยกเว้นให้นะครับพี่น้องมาแล้วก็ต้องกลับไปเนาะ <coughs> มาย่างตลาดนะครับ คลิปก็สิยาวอีก สิเห็นพอแล้วอีกนี่ไส้กรอก ไส้กรอกแบบ ฝั่งไทยเนาะมันต้อง แบบชาวบ้านขายอะพี่น้องมันต้องมีขิงดองนะครับ เดี๋ยวเราสิมาซิมนะครับ ว่า ไม้ละสิบบาทไส้กรอกอีสาน ถ้าเป็นลูกจักบาท ขายขายหน้าใดครับ ลูกละสองบาทเนาะ เดี๋ยวเราสิซื้อสี่สิบบาทครับ ก็จะมีน้ำจิ้มแล้วเด้พี่น้อง ไส้กรอกอีสานอุบลนะครับจะมีน้ำจิ้ม ถ้าคนทางอื่นอาจสิงงเนาะ จักสิซื้อหยังดอกพี่น้องป๊าดคน อ่ ส่วนมากก็สิเป็นพี่น้องฝั่งลาวเนาะเพิ่นข้ามมาซื้อของนะครับ บักไม้ อาหารทะเลนะครับก็สิขายถูกขายหลายอยู่นี่เพราะส่วนมากเขาเจ้าข้ามมาซื้อคนละหิ้วละหิ้วไปเลยเนาะ อันนี้ก็แซ่บเด้พี่น้องร้านนี้ผมก็เคยกินร้าน อั่ว อั่ว อั่วเครื่อง สิเหมาแต่ไส้กรอกนี่บ่ แต่ผมก็บ่อยากแนวอื่นเนาะเพราะว่าผมมักผมมักไส้กรอก ก็สิมาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาวนะครับเพราะว่าคลิปถ้าพ่อเลามานำเนาะ มันก็สิยาวโพดครับ ก็ คลิปตลาดทั่วไปแหละพี่น้องแต่ว่ามันเป็นตลาด คนลาวที่คนลาวมาหลายนะครับ เดี๋ยวสิย่างกลับเด้อบาดนี้บ่ได้ย่างเลาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปพี่น้องเราสิได้ย่างกลับเนาะเราได้ไส้กรอกอีสานนะครับ สองแบบเนาะแบบน้อยกับแบบใหญ่นะครับซื้อ สองแบบเราสิย่างกลับฝั่งลาวนะครับที่นี่ ไปเบิ่งกันว่า บรรยากาศเนาะ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้คนหลายแฮง ม่วนดี เฮ็ด เฮ็ดแบบใหม่เนาะ เฮ็ดแบบที่บ่เคยเฮ็ดอ้าวแม่ แม่เลาล้ม เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนครับพี่น้องจักขวดหนึ่งไปกินท่าเนาะ เราสิย่างกลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าอีโตนแม่เพิ่นล้ม คือเลาบ่มีพี่น้องบ่ ที่คนลาวเขาเจ้าซื้อของแล้วโอ้ ขยะจนล้น เจ้าซื้อของแล้วมานั่งท่ากันเนาะ เราสิย่างกลับนะครับ มาซื้อไส้กรอกอีสาน แบบใหม่แบบสับ เราก็สิย่างข้าม คือเก่านะครับย่างข้ามไปฝั่งลาว <coughs> ย่างมาทางเก่านี่แหละครับพี่น้อง ซื้อของเต็มไม้เต็มมือเนาะผู้ใดอยู่ไกลผู้ใดอยู่โพนทองนะครับ ปากเซก็มาย่างได้นะครับ สี่สิบกิโล <coughs> ป้าพี่น้องถ้าสิท่าพ่อเพิ่นในบ้านคลิปนี้จักสิตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าแนวใด มันผมละม่วนแหมผมบ่เคยเฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะ ปะพี่น้องเดี๋ยวถ่าพอเรากลับข้ามไปยังถ่าพอเราอยู่ทางเข้าลาวเนาะไอ้ทางขึ้นตึกตอม่อเนาะก็ได้ใส่กรอกนะครับมากินแลงเฮาสิถ่าพอเราอยู่นี่เนาะพอเราย่างขึ้นไปนี่เฮาก็สิเขียนซอยเราอยู่เทิงพุ่นล่ะครับมานั่งถ่าเรากับน้องเหมียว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 สองโตวกำลังออกจากอุบลนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเหลืออีกประมาณสามสิบนาทีก็ฮอดแล้วครับ เพราะว่าทางดีเนาะแล่นได้ไวโอ้ยพี่น้องค่ายากเนาะบ่ได้เขียนเนาะพอเพิ่นกลับมาฮอดแล้วนะครับพู้นเขามาฮอดค่าเขียนวีซาอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะครับ เพิ่นสิเข้าโรงแรมนะครับ แกรนด์จำปาโฮเทลเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิกลับปากเซนะครับ ไปนอนเซเพิ่นจองโรงแรมไว้ให้เนาะเดี๋ยวสิไปนอนเซพุ่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเว้ากันอยู่ปากเซที่โรงแรมครับปะกลับมาถึงปากเซแล้วครับพี่น้อง ไปพักโรงแรมแล้วครับพ่อกับแม่เพิ่นพักอยู่โรงแรมนี่เนาะเพิ่นมากับลูกชายสองคนนะครับก็รวมเป็นสี่คนเพิ่นพักอยู่จำปาสักนะครับจำปาสักแกรนด์โฮเทลสะพานงามๆครับ แต่ว่าเปิดฮอดสามทุ่ม เปิดไฟไฟสีนะครับ แต่ว่าไฟเรื่องๆเปิดเบิดคืนนี่เดี๋ยวเข้าโรงแรมกันครับพี่น้องบรรยากาศแสงสีในปากเซครับจะเป็นมั่วๆสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าเนาะ <coughs> มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์นะครับ ที่เก้ามีนานะครับ นี่เมื่อคืนวานบ่ได้ถ่ายพอเพิ่นเนาะพอดีค่าฟ้าวนะครับ เพราะว่าด่านปิดสองทุ่มเพิ่นก็มาฮอดทุ่มครึ่งแล้วเนาะมันก็เลยบ่ได้ถ่ายงานก็ฟ้าวเฮ็ดวีซ่านะครับ เมื่อคืนก็ได้ซื้อซิมให้เพิ่นเนาะซื้อซิมอยู่หน้าด่านนั่นแหละ กับน้องคนที่ขายซิมนะครับ อยู่หน้าด่านพอดีรู้จักกันก็ได้ซื้อ <coughs> นำเพิ่นไว้นะครับก็สิไปเปลี่ยนให้เพิ่นอยู่โรงแรมนะครับสี่อันนะครับสี่ซิมนะครับซิมนักท่องเที่ยวเนาะ พร้อมเติมเงินแล้วนะครับ พร้อมใช้เลยตอนนี้เจ็ดมื้อ เดี๋ยวก่อนสิไปโรงแรมไปซื้อข้าวจี่ให้เพิ่นก่อนครับพี่น้องข้าวจี่แซ่บปากเซเนาะข้าวจี่ปาเต้นะครับ เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนซิมให้เพิ่นอยู่โรงแรมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวออกกันเลยครับ มันสิสวยเพิ่นสิถาครับหาเพิ่นไปเวียกทางอื่นนำเนาะไป
ไปบัดป่าลงมาจังเป็น
เออ
อืม
ไทยไทยเรื่องกันก็ได้
ว่าโอ้
สบายดีครับสบายดี
เออ
ลุงเนาะ
อืม
ลุงซื้อหยังเนาะ
หนังสือพรไส้
ลุงซื้อพรไส้เนาะลุงเพิ่นมาจากอเมริกามาว่านะพี่น้อง ที่ไป ด่านเนาะไปหาเพิ่นอยู่ด่าน เขาวีซงวีซ่าก็เอ้ยบ่ได้ทายนะครับเพราะว่ามันฟ้าวเนาะเพิ่นมามืด ก่อนมานี่เพิ่นพ่อไปไสนอกมา
พัทยา
พัทยาม่วนบ่ครับ
ก็ม่วนภาษาผู้เฒ่านั่นแหละแต่
มาลาวนี่ในรอบจักปีครับ
ห้าสิบปี
โอ้เทื่อแรกเลยบ่ ป๊าด แล้วก็พาลูกชายมานำเนาะ
พาลูกชายสองคน
พาแฟนมานำพาลูกชายในรอบห้าสิบปีเทื่อแรกก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกแม่นบ่ครับ
อืม อ่าตัวแรก
พอไปตอนจักปีครับ
สิบเก้าปี
ตอนสิบเก้าปีอ๋อเฉพาะ เฉพาะเขียนลาวได้เนาะ
อืมประมาณนั้น
พอเพิ่นเขียนลาวได้อ่านลาวได้เนาะ
อืม
ก็เลยแบบ ไปตอนสิบเก้าปีไปตอนปี
เจ็ดสิบเก้า
คศ เจ็ดสิบเก้าอ๋อไล่ๆกันกับพวกอ้ายอะ
เดี๋ยวมาต่อนี่
แล้วล่ะครับอันนี้ซิมแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวถามพ่อเพิ่นอยู่ว่าหั้นเอาว่าอิหยังจั่งใดเนาะ
มีมีแต่ถาม อืม ถามมึง
อันพ่อพ่อสิอยู่ปากเซฮอดวันที่สิบสามเนาะ
อ่า
ก็สิไปหลวงพระบางไปเที่ยวเมืองหลวงนะครับ
เออ
ก็อยู่เวียงจันทน์แล้วก็จั่งสิกลับเนาะกลับวันที่เท่าใดพ่อ
วันที่เศร้าซี
ยี่สิบสี่
เศร้าซีไปอยู่บางกอกพอเศร้าเจ็ดขึ้นนั่น
อ๋อยี่สิบสี่ก็สิขึ้นยนต์ยี่สิบเจ็ดกลับอยู่บางกอก
อืม
อ๋อ บ้านบ้านนี้สิไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านเด้เนาะพ่อ
วันน้องให้ทา
หนองไฮทาไปทางเมืองทองเนาะครับ
เออตั้งแต่สมัยตะกี้ เขาต้องไปทางบ้านม่วงและแก้วเลยขี่ขี่เรือข้ามไป บัดนี้เขาต้องมันมีทางแล้วต้องไปทางเราขี่รถไปเลยทั้งนั้น
อ๋อ
อืม
ลงจำลงทางไหนเนาะพ่อจำปาสักเนาะ
บ่ต้องขึ้นทางเหนือบ่บ่ลงจากปราสาทกลับไปจังซี่
บ่ อ๋อ เดี๋ยวจั่งสิได้รู้ล่ะครับพี่น้อง
อืมแต่ว่าจะ
ก็เดี๋ยวก็สิได้ไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
เออ
ผมก็บ่เคยเห็นเนาะ
โอเค
เพราะว่ามีมีพระอาจารย์ดังอยู่หั้นอยู่
อืม
พระอาจารย์รุ่นเลยเนาะ
สมสมเด็จรุ่น
สมเด็จรุ่นพี่น้องเดี๋ยวจั่งไปท่าเบิ่งนะครับผมก็แบบคุ้นๆชื่อเพิ่นอยู่หั้นนะแต่ว่าเพิ่นก็ถามคนลาวก็รู้จักหลายอยู่ครับ
อืม
คนลาวรู้จักเกือบเบิดนั่นล่ะ พอกินข้าวเช้าแล้วแล้วนะครับนอนอยู่แก่นแก่นจำปาสักเนาะ เดี๋ยวเราสิเปลี่ยนซิมให้พ่อกับลูกเพิ่น นี่ครับซิมเราซื้อมา มื้อนี้ก็สิไปซื้อกองบุญเนาะพ่อเนาะ
อ่าไปซื้อของบุญไปซื้อ
โอเค เดี๋ยวถ้าแม่เพิ่นลงมา กับลูกชายสิมาเปลี่ยนซิมให้ครับ โอเคครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เราสิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็ สิพาพ่อเพิ่น ไปเวียกนะครับ ไปหาซื้อกองบุญกอง บุญเพิ่นสิเฮ็ดบุญนะครับ อยู่หนองไฮอยู่หนองไฮทาเนาะครับ พี่น้อง บ้านหนองไฮทา นะครับ เดี๋ยวจั่งไปท่าเบิ่งครับว่า บุญหาไผอิหยังจั่งใดเนาะในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับถ่ายไว้แต่เมื่อวานมันก็สิ ยาวโพดนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย